อย่าคิดว่าไอ้คนพิการนี้จะเป็นภาระอย่างเดียวครับ
ลุกขึ้นมา ยืนให้ได้ เดินด้วยใจแล้วก็ไปด้วยกายเข้าสู่สังคมอย่างมีความสุข
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะคนละไม้คนละมือนะครับผมได้รับเกียรติอย่างสูงเลยนะครับจากท่านนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยตอนนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราแล้วนะครับท่านสุภชีพดิษเทศสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากถามนายกถึงเรื่องราวของนโยบายภาพรวม และก็แนวทางในการส่งเสริม ให้คนพิการมีงานทำมีทิศทางยังไงบ้างครับนายก
สมาคมก็เป็นไอองค์กรที่ดูแลคนพิการทางการเคลื่อนไหวและร่างกาย ก็ดูทุกบริบทนะครับเราก็ดูเรื่องการเข้าถึงทุกบริการ แพทย์การศึกษาอาชีพกีฬาสิ่งอำนวยความสะดวกวันนี้มีเรื่องของสิทธิสตรีมาด้วยปฏิญญาหลายตัวที่เราต้องเข้าไปดูแลแล้วเรามีสาขาเพราะนั้นจริงๆไม่ต้องติดต่อตรงมาที่สมาคมหรอกท่านอยู่จังหวัดไหนก็จะมีสาขาอยู่ที่จังหวัดนั้นๆนะครับ ทุกจังหวัดครับทุกจังหวัดเป็นสมาคมบ้างเป็นชมรมบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ติดต่อได้เลย ติดขัดเรื่องอะไรเขียนโครงการไม่ได้ขาดความรู้เรื่องอะไรเป็นส่วนของสาขาแล้วเนี่ยส่วนกลางจะลงไป ช่วย คิดช่วยเขียนช่วยทำนู่นนี่นั่นครับหลักก็คือดูแลเรื่องพวกนี้เป็นหลัก
ข้อจำกัดแล้วก็อุปสรรคที่คนพิการต้องเจอในการทำงานมีอะไรบ้างที่เด่นชัดบ้าง
ปัญหาใหญ่วันนี้ก็คือสภาพแวดล้อมเอามาตรา33เรื่องสภาพแวดล้อมที่อยู่ในสถานประกอบการคำว่าสภาพแวดล้อมไม่ได้บอกว่าทางลาดห้องน้ำอย่างเดียวทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องของการเข้าไปทำงานตามความรู้ความสามารถมาตรา33 เพราะว่าด้วยเหตุก็คือกฎหมายเราเนี่ยออกหลังจากการทำอุตสาหกรรมหรือนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
ภาครัฐจะต้องขยับเข้ามาการสร้างนิคมอุตสาหกรรมเพื่อคนพิการครับหรือสร้างเมืองอุตสาหกรรมเพื่อคนพิการนั่นหมายความว่าวันนี้ต้องสร้างนิคมอุตสาหกรรมที่มีโรงงานที่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ให้กับคนพิการไม่เฉพาะคนพิการทางการเคลื่อนไหวครับทั้ง7ประเภทความพิการเดินเข้าไปทำงานแล้วก็ทำงานได้อันนี้เป็นความหวังของสมาคมเราพยายามผลักดันครับ
ครับผม เรื่องของปัญหาการตกงานการว่างงานของคนพิการถึงแม้ว่าเราจะมีแบบแผนในการแพลนในอนาคตแต่ปัจจุบันยังมีอยู่เราจะแก้ไขยังไงดีครับ
ถ้าเราถูกจ้างงานเต็มๆในมาตรา33 80,000 คนเบ็ดเสร็จแล้วคนพิการที่ยังตกงานอยู่อีก1,200,000 คนก็ต้องไปทำให้เกิดกลุ่มการกระจายอำนาจครับก็คือกลุ่มเทศบาลกับอบต.พยายามทำให้เกิดกลุ่มพวกนี้ให้ได้แล้วก็ทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งให้สามารถเป็นอุตสาหกรรมชุมชนให้ได้แล้วก็เอากำไรส่วนหนึ่งสร้างสวัสดิการให้ตัวเองให้กับกลุ่มตัวเองแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เอามาเป็นค่าแรง
ครับ
เป็นค่าแรงก่อนก็เหลือกำไรก็ไปทำเป็นกองทุนสวัสดิการแล้วก็ใช้มาตรา35ใช้เงินกองทุนใช้เงินในสถานประกอบการตามมาตรา35ลงไปส่งเสริมเราจะทำให้คนพิการทั้ง2ล้านคนมีอาชีพนะ แม้แต่คนที่ซีเวีย ซีเวียก็คือคนพิการทางการเคลื่อนไหวผมนอนติดเตียงหรือแม้แต่ ไอสถานสงเคราะห์ภาคเอกชน
ครับ
เราก็จะสามารถจับมือกับท้องถิ่นในการทำนิคมทำสถานสงเคราะห์นี้ถ้าจะทำให้คนพิการมีงานทำตาม33จริงอ่ะมันต้องบูรณาการไปที่กระทรวงอุตสาหกรรมด้วยพยายามทำให้เกิดนิคมอุตสาหกรรมให้ได้ปัญหาการจ้างงานคนพิการก็จะหมดไปวันนี้ถ้าเราสามารถสร้างกลุ่มอาชีพให้คนพิการในภาพรวมทุกประเภทความพิการใน 8,000 ท้องถิ่นได้ เราจะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ในท้องถิ่นคือคนจนจริงๆเนี่ย
ครับ
จะมีงานทำ
ทีนี้เรื่องของการบูรณาการร่วมกันกับการทำงานกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องมีการประสานงานทำงานร่วมกันกับสมาคมยังไงบ้างครับนายก
แก่นของงานคนพิการเนี่ยมันมีอยู่หลักๆอยู่สักใหญ่ๆเลยเนี่ย ขององค์การสหประชาชาติคือการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ทั้งประเทศเนี่ยมีคนพิการทางการเคลื่อนไหวอยู่ล้านคนในล้านคนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ครบหรือยังอันที่สองก็คือบูรณาการไปกับแผนการศึกษา เราก็ต้องพยายามผลิตคน อันที่สามก็เป็นเรื่องอาชีพในภาพรวมๆนี่นะครับภาพรวมๆอันที่สี่กีฬาวันนี้กีฬาก็จะไปเฉพาะกีฬาเป็นเลิศวันนี้เรายังไม่ได้หยิบกีฬาเพื่อสุขภาพ
ครับ
ขึ้นมาจับให้เด็กๆเยาวชนคนพิการที่อยู่ตามโรงเรียนก็ดีตามหมู่บ้านตามโรงเรียนเรียนร่วมก็ดีสามารถเอามาใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ บนเจตนารมณ์หรือบนความฝันของพวกเราที่ถามเนี่ยนะครับก็อยากเห็นพวกเรา ที่สาขาช่วยสมาคมด้วยก็คือการทำให้เกิดกลุ่มคนจะเฮลกรุ๊ปในชุมชน
ครับผมก็ขอให้การรวมกลุ่มของผู้พิการนะครับที่มีความสามารถมีศักยภาพของแต่ละชุมชนร่วมมือร่วมใจในการรวมกลุ่มและก็ทำงานให้ประสบความสำเร็จตามที่นายกตั้งใจเอาไว้นะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของทางนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะสำหรับท่านสุภชีพดิษฐเทศนะครับที่มาให้สาระดีๆกับพวกเราในวันนี้ขอบคุณด้วยครับท่านนายกครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณพี่กิตติพงษ์หาดทวายการนะครับซึ่งท่านเป็นเหรัญญิกของสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยตอนนี้นั่งอยู่กับผมแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
คนพิการของทางการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นคนพิการที่เยอะที่สุดนะครับจากคนประมาณ2
ครับ
ล้านกว่าคนเนี่ย
คุณพี่กิตติพงศ์คือเราบกพร่องทางเรื่องของการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับพี่แล้วการใช้ชีวิตประจำวันมีผลกระทบบ้างไหมครับพี่
มีผลกระทบไหมมันก็ต้องมีเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าเผอิญว่าผมเองอ่ะ เราพิการมาตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเราเพราะว่าเราใช้ชีวิตประจำวันปกติทั่วๆไปเข้าห้องน้ำห้องท่ากินข้าวเดินทางนี่ก็เป็นเรื่องปกติของเราที่เราชินกับความพิการของเราที่เป็นอยู่แล้ว
ครับ พูดถึงปัญหาแล้วก็ข้อจำกัดในการทำงานบ้างแล้วกันนะครับพี่ในการทำงานในปัจจุบันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบองค์กรหรือว่าอาชีพอิสระมีผลกระทบบ้างไหมครับพี่
ในการทำงานเนี่ย เรื่องของการเดินทาง
ครับ
ครับแต่เรื่องงานเนี่ยผมว่าคนพิการเนี่ยทำงาน ไม่ค่อย ไม่ปัญหาจะไม่มีครับเพราะว่าคนพิการเองเนี่ยถ้าได้ทำงานแล้วเขาทำเต็มที่
ครับ
นะครับเพราะว่า ความมุ่งหวังความคาดหวัง การเอาใจใส่งานของคนพิการเนี่ยค่อนข้างจะเยอะผมเองอาจจะเป็นคนโชคดีในเรื่องของการทำงานเพราะว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีเจ้านายดี นะครับเจ้านายดีเพื่อนร่วมงานดีก็เลยปัญหาผมไม่ค่อยมีตรงนั้นจริง
ทีนี้อยากให้พี่กิตติพงศ์ช่วยฝากถึงหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยากจะให้ช่วยส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำ ยังไงดีครับ
อย่าให้มองถึงว่าเอ๊ะมาก็ต้องจบ โน่นจบนี่มาสาขาโน่นสาขานี่มาซึ่งอันนั้นมันจะเป็นการเขาเรียกตัดสิทธิ์เราไป
ครับ
เรื่องหนึ่งละก็เลยทำให้ ความคนพิการเองที่เขาเก่งๆหรือมีความสามารถเนี่ย ก็จะไม่ได้รับโอกาสตรงนั้นก็อยากให้หน่วยงานหรือภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเปิดโอกาสคนพิการเองเขาพัฒนาอยู่แล้วแต่ถ้าได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานจากภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย มันก็ยิ่งไปต่อยอดให้เขาสามารถไม่ต้องเป็นภาระกับตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็สังคมอย่าคิดว่าคนพิการนี้จะเป็นภาระอย่างเดียวให้มองในเชิงบวกว่าเราก็เป็นพลังหนึ่งที่สามารถไปช่วยต่อยอดกับงานหรือกับสังคมได้
แม้ว่าร่างกายจะพิการแต่ว่าจิตใจแล้วก็ความสามารถเนี่ยไม่ได้แพ้บุคคลทั่วไปเลยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแนวคิดดีของพี่กิติพงศ์หัตถวัยการครับซึ่งท่านเป็นเหรัญญิกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยอย่างสูงที่มาแนะนำแล้วก็มาให้ข้อคิดดีๆแบบนี้ด้วยสวัสดีครับพี่ ขอบคุณด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณพี่ยงยุทธแสงพรหมนะครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนั้นก็คือเกิดอุบัติเหตุเมื่อปี37นะครับจากเราที่ไม่พิการ กลับมาพิการช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องนิ่งก่อน
ครับผม
นิ่งแล้วคิดแล้วก็สิ่งที่ตามมาคือก็ต้องยอมรับนะครับ ยอมรับตัวเองนะครับยอมรับในความเป็นจริงของตัวเองนะครับแล้วก็ทำอย่างไรให้ทุกวันเนี่ยมันมีค่าให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตไปเหมือนคนทั่วไปนะครับเราก็ไปไหนเราก็
ครับ อืม
ไปได้แต่ว่าคือเรานั่งรถเข็นเอ๊ะเพื่อนเราขึ้นบันไดเราก็มีทางลาดเราไปขึ้นทางลาด
อืม
นะครับ ครั้งแรก ที่ออกจากบ้านก็มีความหวาดหวั่นเหมือนกันนะเอ๊ะคนทำไมเขามองว่าเอ๊ะทำไม คนอื่นเขาเดินได้เราทำไมถึงเรานั่งรถเข็นเราก็มีความหวั่นหวั่นในสังคมเหมือนกันเอ๊ะทำไมถึงมองเราลักษณะแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่เราตั้งสติ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้ได้กำลังใจนะครับคือ มันไม่ใช่ยาเนาะ
อืมอืม
แต่กำลังใจเนี่ยคือมันเป็นมากกว่ายาอีกผมว่ามันมองไม่เห็น
ครับ
แต่มันได้มาซึ่งความสุขสังคมเดี๋ยวนี้ก็คือ พัฒนาขึ้นให้การยอมรับคนพิการมากขึ้นนะครับจากปัญหาของตัวเราเองเราออกสู่สังคมสังคมเห็น
ครับผม
หน่วยงานเห็นเขาก็สามารถปรับให้เราอยู่ได้กับความพิการของเรา คนพิการก็คือคนคนหนึ่งนะครับที่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้นะครับ อยากฝากว่าสังคมก็ต้องให้โอกาสนะครับต้องให้โอกาสแล้วก็คนพิการเองเนาะก็ต้องลุกขึ้นมา ยืนให้ได้แล้วก็เดินด้วยใจแล้วก็ไปด้วยกายแล้วก็เข้าสู่สังคมอย่างมีความสุขนะครับ
หวังว่าความรู้สึกดีๆแบบนี้กำลังใจดีแบบนี้จะนำไปปรับใช้เพื่อทำให้ทุกคนนะครับมีแรงในการสู้ต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ยงยุทธอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะทำให้คนพิการทั้ง2 ล้านคนมีอาชีพนะแม้แต่คนพิการทางการเคลื่อนไหวผมนอนติดเตียงปัญหาการจ้างงานคนพิการก็จะหมดไป